เข้าสู่เดือนเมษายนอย่างเป็นทางการ ใครที่กำลังคิดอยากจะทำธุรกิจ ก็อาจจะใช้เวลาในช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ในการวางแผนหรือหาทำเลในการเปิดร้านสร้างธุรกิจ แต่ถ้าหากใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี ทางเรามีสี่แฟรนไชส์มาใหม่ประจำเดือนเมษายน ที่ล้วนแต่มีจุดเด่นน่าสนใจ เหมาะสมกับการเลือกลงทุนในยุคนี้เป็นอย่างมากมาฝากกันค่ะ หนึ่ง บ้านธรรมชาติ บาย เฌ้อสเซอรี่ โฮม ปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบ ตัวเลขผู้สูงวัยทั่วประเทศมีจำนวนเพิ่มสูงมาก ซึ่งบ้านธรรมชาติ บาย เฌ้อสเซอรี่ โฮม คือธุรกิจดูแลผู้สูงวัย ที่มีเป้าหมายในการฟื้นฟูผู้สูงวัยให้สามารถกลับบ้านได้ภายใต้สโลแกน บอกรักผู้สูงวัย เชื่อใจให้เราดูแล และพร้อมเปิดโอกาสให้คนที่สนใจ สามารถเลือกลงทุนในระบบแฟรนไชส์ได้ โดยมีเป้าหมายที่จะกระจาย Nursing Home ให้เข้าถึงชุมชนได้มากขึ้น ผู้สนใจสามารถเลือกรูปแบบการลงทุนได้ตามความเหมาะสม มีรูปแบบของการลงทุนให้เลือกกันถึง สาม รูปแบบ เริ่มต้น ยี่สิบถึงแปดสิบ ล้านบาท ไม่รวมค่าธรรมเนียมแรกเข้า ทั้งนี้ผู้สนใจลงทุนไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ เพราะมีทีมงานมืออาชีพสนับสนุนอย่างครบวงจร ทั้งการวางระบบและการสรรหาบุคลากรที่มีคุณภาพตรงตามมาตรฐานสากล สามารถสร้างเป็นธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง Beauty Center บี โค้ สำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสในการสร้างธุรกิจลงทุนน้อยคืนทุนไว และสินค้าตอบโจทย์ สามารถลงทุนกับ Beauty Center บี โค้ ซึ่งเป็นแฟรนไชส์ออนไลน์ขายเครื่องสำอางทุกชนิด รวมถึงอาหารเสริมและอุปกรณ์เกี่ยวกับความสวยทุกชนิด ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน เก้าพันเก้าร้อย บาท โดยสิ่งที่จะได้รับคือ เว็บไซต์พร้อมใช้งานในชื่อของผู้ลงทุน พร้อมการตกแต่งสวยงาม ลงสินค้าในเว็บไซต์ให้ครบทุกหมวดหมู่รวมกว่า หนึ่งพัน ถึง สองพัน ทั้งเครื่องสำอาง ครีมบำรุงหน้า ครีมบำรุงผิว อาหารเสริมทุกชนิด คอนแทคเลนส์ อุปกรณ์เสริมสวยทุกชนิด ยาทาเล็บเป็นต้น และยังเป็นแฟรนไชส์ที่ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า เมื่อมีคนสนใจสินค้า ทางแฟรนไชส์จะส่งให้ลูกค้าในชื่อของผู้ลงทุน นอกจากนี้ยังสามารถเลือกลงทุนเพิ่มรูปแบบการเปิดหน้าร้านที่เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับเราได้มากขึ้น สนใจลงทุน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เก้า สาม อาจุม่าคาเฟ่ ร้านชานมไข่มุกยังเป็นสุดยอดการลงทุนที่น่าสนใจ และยิ่งดีหากมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน ซึ่งอาจุม่าคาเฟ่เป็นแฟรนไชส์ร้านชานมโฮมเมดสไตล์เกาหลีมินิมอลที่มีแนวคิดแบบ Chai and Share คือสร้างสรรค์เมนูให้มีคุณภาพ บรรยากาศร้านที่สามารถแบ่งปันความสุขให้ลูกค้าได้มากขึ้น โดยมีเครื่องดื่มหลากหลายเมนูทั้งชานม สไตล์เกาหลีพรีเมียม กาแฟ เฟเป้ คอฟเฟิลเป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่จะได้รับคือ อุปกรณ์พื้นฐานและวัตถุดิบพร้อมเปิดร้าน ห้าร้อย แก้ว รวมถึงการออกแบบร้านสไตล์อาจุม่าคาเฟ่ นอกจากนี้ยังเป็นแฟรนไชส์ไม่เก็บส่วนแบ่งจากยอดขาย ไม่เก็บค่าการตลาด ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีขั้นต่ำในการสั่งวัตถุดิบ และมีการฝึกอบรมการบริหารจัดการร้าน คอร์สอบรมสูตรเครื่องดื่ม รวมถึงสอนเทคนิคการทำตลาดออนไลน์ โดยทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาผู้ลงทุนเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นแฟรนไชส์ที่คืนทุนไวได้กำไรอย่างเหมาะสม สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ผู้ลงทุนได้อย่างดี สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือทับทอง ใครที่อยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวยุคนี้ไม่ใช่เรื่องยาก สามารถเลือกลงทุนกับก๋วยเตี๋ยวเรือทับทอง ซึ่งเป็นแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้น รสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สไตล์น้ำขลุกขลิก จุดเด่นคือน้ำซุปและซอสที่เป็นสูตรเฉพาะของทับทอง ลงทุนเปิดร้านได้ง่าย สามารถทำได้เอง อร่อยเหมือนกันทุกสาขา ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือการฝึกอบรมให้ก่อนเปิดร้าน อบรมหลักสูตรการตลาดสำหรับร้านอาหาร สอนเทคนิคการบริหารจัดการร้าน การให้คำปรึกษาด้านธุรกิจและการตลาด รวมถึงการส่งเสริมด้านการตลาดออนไลน์ เพิ่มโอกาสให้คนลงทุนสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีทำเลน่าสนใจหลายแห่งทั่วประเทศ ตัดปัญหาผู้ที่สนใจลงทุน แต่หาทำเลในการเปิดร้านไม่ได้ เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่พร้อมดูแลผู้ลงทุนอย่างครบวงจร และเป็นแฟรนไชส์ที่พร้อมเติบโตขยายสาขาได้ทั่วประเทศ ใครที่ต้องการสร้างธุรกิจให้กับตัวเอง สามารถเลือกลงทุนได้ทันที สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สาม แปด สอง สอง ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ แปด หก หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ และทั้งหมดนี้คือแฟรนไชส์มาใหม่ประจำเดือนที่น่าสนใจ โดยแต่ละแบรนด์ต่างก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจและสามารถเลือกลงทุนสร้างเป็นธุรกิจได้เป็นอย่างดี